ลำโพงบลูทูธ Tribit Stormbox Mini Plus รุ่นอัปเกรดราคาเดิม ใช้งานจริงทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบครับ
You gotta notice, hey, I'm falling in love. Huh.
สำหรับลำโพงรุ่นนี้จะเป็นลำโพงแบบพกพาขนาดเล็ก ที่ให้คุณภาพเสียงที่สมจริงมากๆ คลิปวิดีโอนี้จะมีการทดสอบประสิทธิภาพของเรื่องเสียง ไม่ว่าจะเป็นในห้องรวมถึงกลางแจ้ง ว่าการใช้งานจริงทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาเจอกันในครั้งแรกกดติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับตัวกล่องนะครับก็จะสีสันเหมือนกับตัวปกติเลย แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น plus นะครับหน้าตาเหมือนกันเลย อุปกรณ์ในกล่องเดี๋ยวผมจะลองแกะให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง แกะออกมาจะมีคู่มือการใช้งานของทาง Tribit มีสายชาร์จ Type C to A นะครับให้หนึ่งเส้น แล้วก็จะมีตัวลำโพงบลูทูธให้หนึ่งชุดแบบนี้เลย การดีไซน์เหมือนเดิมเลยนะครับ มีปุ่มควบคุมการเล่นเพลง มีหูคล้องเหมาะสำหรับการพกพามากๆ สเปคของลำโพงบลูทูธรุ่นนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ รองรับ Audio Codec เอ เอ ซี เอส บี ซี กำลังขับ สิบสอง วัตต์ มี driver คู่ขนาด สี่สิบแปด มิลลิเมตร และมี Passive Radiator อยู่ทางด้านบน เป็นระบบเสียงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ย่านความถี่เสียงอยู่ที่ แปดสิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ไมโครโฟน หนึ่ง ตัว แบตเตอรี่อยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับการใช้งาน สิบสอง ชั่วโมงเมื่อเปิดความดัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาในการชาร์จอยู่ที่ สี่ ชั่วโมง สามารถชาร์จผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C มีช่องเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ รองรับการต่อ Stereo Mode สามารถเปิดปิดไฟ แอล อี ดี ด้านบนได้ รองรับมาตรฐานการกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด รองรับแอป Tribit ปรับแต่งเสียงได้ และมีไมโครโฟนมาให้ในตัว สามารถกดเล่นเพลงหยุดเพลง เพิ่มเสียงลดเสียง สามารถรับสายวางสายได้ผ่านปุ่ม เอ็ม เอฟ บี ด้านหน้าสำหรับวิธีการเชื่อมต่อลำโพงบลูทูธกับตัวโทรศัพท์มือถือในครั้งแรก ให้เพื่อนๆไปโหลด Tribit App หาโหลดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Play Store App Store นะครับ มีให้ดาวน์โหลดอยู่แล้ว เมื่อเปิดมาที่หน้าแอปหน้าแรกนะครับ ก็จะบอกว่าอัปเกรดเฟิร์มแวร์ตอนนี้เลยไหมอย่างนะครับ มีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของตัวลำโพงบอกนะครับ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ ปรับหยุดเพลงเล่นเพลงได้ ด้านล่างจะมี สี่ ฟังก์ชันหลักๆ ให้ใช้งานนะครับ ฟังก์ชันตัวที่ สอง จะเป็นฟังก์ชันการเปลี่ยนไฟแบบนี้นะครับ ส่วนฟังก์ชันที่สามนะครับจะเป็นการปรับ Equalizer แล้วก็ Preset ต่างๆ จะมี Preset ที่เขาเซตมาให้เราเลือกใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Music Audio Book Classic Rock นะครับรวมถึง Jazz แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสามารถตั้ง Customize เป็น Equalizer ของเราเองได้นะครับ การตั้งค่าของตัวลำโพงบลูทูธนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนชื่อตัวลำโพงบลูทูธเราสามารถเปลี่ยนเองได้ตั้งเองได้ อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ รีเซ็ตตัวลำโพงให้เป็นค่าเริ่มต้น รวมถึงการลบอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกับลำโพงบลูทูธรุ่นนี้ก็สามารถทำได้ผ่านแอปเช่นกันนะครับทดสอบเสียงจากการใช้งานภายในห้องนะครับ เมื่อเปิดความดัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คุณภาพเสียงทำได้ดีแค่ไหนลองฟังกันดูครับ
That little bitch, she savage. Hit it on top all night, I'm damaged.
ลองเพิ่มความดังกันดูนะครับว่าจะดังได้มากน้อยแค่ไหน
I just wanna, I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna, Wait a while. Sirens playing from the start.
โอ้ <laughs> การใช้งานในที่ outdoor หรือในที่กลางแจ้งจะมีเสียงดังมากน้อยแค่ไหน ลองรับชมคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
In the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it. Don't wanna be alone, but I'm not in the zone. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody.
ลำโพงแทบจะเด้งเลยนะ อ่ะแบบนี้เลยนะครับ ไกลใช้ได้เลยนะ เสียงแม่งโคตรกระหึ่มเลยนะครับ อันนี้คือที่กลางแจ้งนะครับ เสียงจะได้ประมาณนี้ แนวเสียงเสียงเบสมาเป็นลูกๆ มวลกระชับมากๆ เสียงเด้งมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีความใสด้วย เสียงกลางเสียงร้องมีความใส เนื้อเสียงอิ่มชัดเจน เก็บรายละเอียดของเสียงได้ดี ส่วนในย่านของตัวเสียงแหลมไม่ได้แหลมจนเกินไป แหลมกำลังพอดี ปลายเสียงมีความชัดเจน เก็บรายละเอียดของเสียงได้ครบถ้วน ส่วนเวทีและมิติเสียงทำออกมาได้กว้าง โอบล้อมฟังสบาย มีมิติเสียงที่ชัดเจน รุ่นนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธที่ให้เสียง สามร้อยหกสิบ องศา เป็นยังไงกันบ้างครับกับลำโพงบลูทูธ Tribit Stormbox Mini Plus รุ่นนี้เป็นรุ่น Plus นะครับ สามารถปรับแต่งเสียงได้เยอะมากๆ ที่สำคัญแอปพลิเคชันของเขาใช้งานง่ายมากๆ กับราคาแค่เพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกันศูนย์ไทยให้ถึง หนึ่ง ปีเต็ม คุณภาพเสียงรุ่นนี้ถือว่าดังใช้งานได้เลยใช่ไหมครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถกดสั่งซื้อผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆอยากรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถ comment มาสอบถามกันได้ ฝากกดติดตามช่อง เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ